สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้กันแม่มอนละมันดิ้นนำเนาะ หลังจากพาเราไปหาหมอแล้วเนาะ เพิ่นก็สิมาเฮ็ดกับข้าวให้เรากินเด้อพี่น้องเด้อ สิมาย่างไส้หมูจ้า แล้วก็ตำส้มตำเนาะพี่น้อง ยำไปเรียบร้อยแล้ว ส้มตำก็เส้นบักหุ่ง เส้นบักหุ่ง นี่ก็สิมาเอือบมาล้างก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะว่าแม่มอนเรามักอยากแนวนี้จ้ะพี่น้องเอ้ย กินแนวนี้ อยากหยังก็ซื้อมากินเนาะพี่น้องเนาะ ตามภาษาคนลาวเฮานี่แหละ อยากหยังก็ซื้อกิน ไผก็สุประหยัดหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตายไปบ่ได้กินอีหลีเด้อ ฮ้องหาใส่หัวโลงก็บ่ได้กินเด้อ ฮ้องล้าๆ เด้อ ฮ้องล้าๆ ตายไปกะ อันนั้น อิหยังก็เอาไปบ่ได้เด้อ ยามยังละให้กิน อยากหยังละกินโลด อยากเหล้าก็กินเหล้า อยากเบียร์ก็กินเบียร์เนาะพี่น้องเนาะ อยากท่อมกินท่อม อยากทุเรียนก็กินทุเรียน ไผอยากหยังก็หิบกิน ความตายมันส่องบ่เห็นเนาะ อยากหยังก็เฮ็ดกิน แต่ว่าต้องฮู้หานำได้ กินอย่างเดียวน่ะก็คือเว้าหั้นแหละเนาะ เฮาบ่ฮู้มื้อตายว่าซี่ซะ บางทียังบ่ทันตายเด้ ถ้ายังหึงอยู่ก็ซื้อกินไวๆๆ อ้าว เงินเบิดบาดนี้ เงินเบิด อยากหยังซื้อกินเงินเบิดบาดนี้พี่น้อง ตายโลดบาดนี้ บ่ได้เฮ็ดได้หาหยังบาดนี้ บ่ได้อีกแล้ว นั่นก็ผิดสูตร
สบายดีจ้าป้าลุง บ่ซื่อๆ คนเด้อจ้า
เอาเขียงให้แม่ก่อนไป ตำบักหุ่งย่างไส้หมูให้แม่มอนกิน แม่มอนเราเริ่มแอดๆ ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาผู้เป็นลูกอะ แต่งแลงแต่งง่าย หาข้าวหาน้ำให้กินแล้วบัดนี้ ตอนแลงว่าฮับปากเพิ่นว่าสิไปนอนนำเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย สิไปนอนอบอุ่นกันพู้นอยู่เฮือนพู้นแหละ เบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งสถานการณ์ก่อนเด้อ แต่ว่าฮับปากเราได้ได เดี๋ยวเราสิทวงแล้วสิเจ้าเอ้ย ถ้าบ่ไปนะ ก็เลยว่าสิไปนอนนำแม่ ไปนอนเฮือนแม่ เอาลูกเอาเต้าไปแล้วว่ะ ย่าง แป้งนัว จะเอือบอันยังไง จะน่ารักเลย ใครไม่รู้ อารมณ์ดีก็มีความสุขเด้อพี่น้อง มีอีหยังมากมาย ข้อยแบบข้อยย่างเนาะ ข้อยจะบ่ต้มบ่หยังเด้อพี่น้องเด้อ แบบมันเป็นสีบ่งามหั้นนะ แบบเฮาย่างแนวนี้โลด ย่างสดๆ แบบนี้เลย อยากย่างใส่หมูกับตำหมากหุ่ง แม่มอนบอก อยากแนวนี้ก็เฮ็ดแนวนี้ ตามใจคุณแม่ คุณแม่อยากกินแบบนี้ ย่างแหมๆ เหลืองๆ เด้อ ลาวว่า เก่าเบิดแล้วเนาะ พลอยล้างถ้วยเนาะ สิได้ซื้อใหม่แล้วนี่ เบิ่งเส้นหมากหุ่งงามบ่พี่น้อง ข่อยยำงามบ่ พี่น้อง อ้นก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งเนาะ เว้าเรื่องน้องเมฆว่า ให้น้องเมฆนี่บ่ปกติแล้วว่าซี่ซะ ต้องพาไปหาหมอ อันนี้ต่อจากน้องมานาเนาะ หลังจากน้องมานาเนี่ยดีขึ้นบัดนี้ มาต่อน้องเมฆบัดนี้เนาะ ว่าซี่ซะ พัฒนาการลาวหั่นถามว่าซ้าบ่ ซ้าจริงน้องเมฆนะ แต่ว่าบ่เชิงว่าลาวสิบ่เว้าเลยเนาะคิงเนาะ แต่ว่าลาวเป็นคนขี้คร้านเว้าซื่อๆ
ลาวขี้คร้านเว้า ลาวหนักปากลาว
ลาวหนักปาก
บางเทื่อลาวอยากเว้าลาวก็เว้า บางเทื่อลาวบ่อยากเว้า
บ่ เพราะว่าลาวบ่ได้เป็นหยัง ร่างกายลาวก็แข็งแรงสมบูรณ์ดี อ้วนตุ้ยพีดีงาม
แต่เรื่องฮู้หาฮู้อยู่ ฮู้ทุกอย่างอยู่ แต่บ่อยากเฮ็ด
ลาวบ่อยากเว้า คันคือสมมุติว่าเฮาเอานั่นเอานี่ให้เนี่ย ให้ถูนี่ ลาวบ่อยากเฮ็ดเลย บ่ฮู้ เฮาสอนแนวใดลาวก็บ่อยากเฮ็ด นอกจากว่าโตใดที่ลาวต้องการแฮงๆ ถูบาดเดียวแล้ว สิบอกลาวเฮ็ดอีก เทื่อที่ 2 ลาวก็บ่เฮ็ดอีก
บ่เฮ็ดแล้ว
ลาวจะเฮ็ดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถูเฮ็ดให้อยู่เป็นลางเทื่อ เข้าใจสิ่งที่แม่บอกอะ ว่าต้องพาน้องไปหาหมอนะ แบบเห็นไหม น้องมานายังดีขึ้นเลย ดีเพราะอายุลาวหลายขึ้น น้องมานาลาวใหญ่แล้วได๋
ใหญ่แล้ว
ลาว 5 ปีเลย
เพียงอันนี้แหละ
เดี๋ยวนี้เดือนหยังคิง เดือน 8 บ่
อาจจะแม่นเดือน 8
เบิ่งดีๆ เดือนหยังนี่
พฤษภาคม
กรกฎา เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เข้ามา มานาพอดีเต็ม 5 ปีเลย ลาวเกิดเดือน 9 วันที่ 9 เนาะ มานาเนาะ เดือน 9 วันที่ 9 นี่ก็มานา 5 ปีแล้ว ซึ่งแบบว่าลาวใหญ่แล้วว่าซี่ซะ ลาวต้องฮับฮู้แล้ว บ่แม่นว่าคนใบ้คนหยัง ลาวเว้ารู้เรื่องเบิดแล้ว ต่างจากเมฆบัดนี้ เด็กพัฒนาการช้ามันสิเป็นแนวนี้ อันนี้ข้อยคิดสันนิษฐานเองเด้อ ในตามที่เฮาเลี้ยงดูเนาะ ถามว่าเฮาอยากให้เว้าบ่คือเด็กทั่วไป
อยากให้เว้า
โย อยากให้เว้าหั่นแหละ
อยากให้เว้าเป็นๆ หั่นแหละ
อยากให้เว้าเป็น อยากให้เว้าเก่ง
เอิ้นหยังกะ เมฆเอ้ย ย่างมาหา
แต่นี่ลาวแค่ยังบ่ฮับฮู้ คือพัฒนาการช้า แต่บ่แม่นคนใบ้ ว่าซี่ซะ แต่ว่าลาวบ่แม่นคนใบ้ แล้วลาวก็บ่ได้ป่วยสิไปหาหมอ ลาวบ่แม่นคนป่วย ข้อยคิดว่าลาวบ่ได้ป่วย ข้อยก็เลยว่าบ่ได้พาไปหาหมอ ข้อยว่าลูกข้อยบ่ได้ป่วย ผู้ลางคนคิดว่าอาจจะว่า อันนี้ข้อยบ่แม่นว่าสิเว้าให้ FC แต่ใดเนาะ ก็มาตอบตามที่ว่าเพิ่นเม้นมาเนาะ ว่าพาน้องเมฆไปหาหมอ มานาก็ยังดีขึ้นเลย เพิ่นก็เว้าดีหั่นแหละพี่น้อง คือแบบเฮา คืออ้นเข้าใจแบบว่าลูกอ้นบ่ได้ป่วยนะ จักสิพาไปเฮ็ดหยัง นอกจากเจ็บไข้ได้เป็น โตฮ้อนบ่ เป็นหวัดบ่สบาย ไปหาหมอนะ ນີ້ລາວກໍແບບລາວຫຼິ້ນຕາມພາສາ ແບບຄືວ່າລາວຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເລື່ອງຫຍັງວ່າຊີ້ຊະ ພັດທະນາການລາວຊ້າ. ອັນນີ້ຍອມຮັບເລີຍ ພັດທະນາການເມກຊ້າແຮງ. ຈັກຊິໄປຫາໝໍຢູ່ໃສ ດ້ານໃດບໍ ໄປຫາໝໍ ໄປຫາຢູ່ໄທບໍ ຫຼືແນວໃດ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ ໄປຫາໝໍກ່ຽວກັບເດັກນ້ອຍແບບນີ້ບໍ ອັນນີ້ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ກ່ຽວກັບໂຕນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອັນນີ້ຂ້ອຍມາອະທິບາຍໃຫ້ຟັງ. ຄັນໃຜຮູ້ກໍເມັ້ນມາບອກ ຫຼືວ່າແນວໃດຈັ່ງໃດເນາະ. ກໍຕາມທີ່ເບິ່ງລາວມານີ້ກໍ ລາວຊິຮູ້ແຕ່ຄຳວ່າໂນ ຢຸດ ຢຸດກັບໂນ ລາວເວົ້າໄດ້ ລາວຮູ້ເລື່ອງໂຕນີ້ນະ. ແຕ່ນອກຫັ້ນກະບໍ່ແນ່ໃຈຄືກັນ. ກັບຮ້າຍກັບຫຍັງນີ້ລາວຮູ້. ໃຫ້ນອນໃຫ້ຫຍັງນີ້ຮູ້ ກິນຢາຫຍັງກໍປົກກະຕິເບິດ. ຂ້ອຍວ່າເປັນນຳເດັກນ້ອຍເວົ້າຊ້າ ເວົ້າຊ້າແລ້ວລາວມັກຈະເປັນແບບນີ້ບໍ? ຄັນລາວເວົ້າຊ້າ ລາວຈະບໍ່ຕອບສະໜອງໃນສິ່ງທີ່ເຮົາສື່ສານ ເພາະວ່າລາວສື່ສານກັບເຮົາບໍ່ໄດ້ເດ້ຊະ ກໍເລີຍບໍ່ຕອບສະໜອງກັນ ມັນເປັນແນວນັ້ນ. ຂ້ອຍວ່າອາດຈະເປັນແນວນີ້ກໍໄດ້ ຄັນເວົ້າວ່າກ່ຽວກັບໂທລະສັບແດ່ ອາດຈະມີບ້າງໂທລະສັບເນາະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເຫັນລູກຄົນອື່ນນະ ຫຼິ້ນຄືກັນ ໂທລະສັບເບິດມື້ເບິດເວັນຄືກັນ ເອົ້າ ແຕ່ກໍເວົ້າຈ້ອຍໆໆໆໆ ເອົ້າ ນີ້ ອັນນີ້ເດັກ ໃນກໍລະນີທີ່ວ່າເດັກເບິ່ງໂທລະສັບເນາະ ບາງຄົນເນາະ ກໍບໍ່ທົ່ວ ບໍ່ອັນນັ້ນດອກ ມັນບໍ່ສະເໝີໄປວ່າຊີ້ຊະ. ຂ້ອຍກໍເລີຍຄິດວ່າມັນບໍ່ສະເໝີໄປ ເພາະວ່າລູກລາງຄົນນະກໍເບິ່ງໂທລະສັບ ຮ້ອງເພງໄປນຳ ຮ້ອງເພງນຳເຂົາເຈົ້າໄປນຳ ແຕ່ວ່າໃນການທີ່ວ່າເມກເບິ່ງນີ້ຄືເບິ່ງກາຕູນ ແບບຖືກບົດເສົ້າລາວກໍໄຫ້ໄດ໋ ຖືກບົດຫົວລາວກໍຫົວ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈຄືກັນ ຈັກຊິລ້ຽງແນວໃດ ເຂົາກໍວ່າທຳດີທີ່ສຸດແລ້ວໄດ໋ເນາະ ເວົ້າພື້ນລູກນີ້ກໍໄດ້. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິປີ້ງອັນນີ້ເພື່ອມັນຊິສຸກ ບໍ່ໄດ້ພໍດ້າມດອກ ເພື່ອມັນແຫມໆເຫຼືອງໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລາໄປກ່ອນເດີ ຂອບຄຸນ FC ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຟັງ ຕິດຕາມ ຮັບຊົມຄລິບ ແລ້ວກະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທຸກໆຄລິບ ແລ້ວກະເປັນຫ່ວງເປັນໃຍໃນດ້ານລູກເຮົາທີ່ພັດທະນາການຊ້າເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທີ່ມີຄຳຕິຊົມເຂົ້າມາ ແລ້ວກະຂ້ອຍກະບໍ່ຮູ້ແນວຊິເຮັດເນາະ ຊິຊະ ມີແນວໃດກະເມັ້ນເຂົ້າມາໄດ້.